แมลงวันชอบ
ธุรกิจท่องเที่ยวต่างชาติยกเลิกและเลื่อนทัวร์มาเที่ยวไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาล อีกทั้งการให้ข้อมูลของภาครัฐที่ไม่ชัดเจนส่งผลให้นักท่องเที่ยวขาดความเชื่อมั่น สมาคมมีแนวทางอย่างไรท่ามกลางวิกฤตนี้ ร่วมค้นหาคำตอบกับสิทธิวัฒน์ชีวรัตนาภรณ์นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว
อ่านยากไหม
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณสิริวัฒน์
สิริวัฒน์
ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดี
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
ชื่อ สิทธิวัฒน์
เขียนยากและอ่านยาก
ใช่
ครับคิดว่าชื่อเดียวในประเทศไทย
แน่นอน <laughs> ยินดีด้วยฮะ
<laughs> ไม่รู้
โอ้ยตอนตัวเลขตัวเลขทัวร์ต่างชาติมาเนี่ยหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
คืออย่างนี้นะฮะ
ถึงเลยฮะ
ปัญหาก็ช่วงไตรมาสสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดช่วงพฤศจิกานะครับ
เออ
ถ้าหากว่า เริ่มตั้งแต่น้ำท่วมมาก็ค่อยๆแขกก็น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแต่ไม่ใช่อย่างเห็นได้ชัดจริงๆชัดจริงๆตั้งแต่ตุลายี่สิบ
ครับ
วันที่ยี่สิบเริ่มไปเนี่ยตั้งแต่เดือนสุดสุดท้ายที่ตั้งแต่ที่หนักที่สุดเนี่ย ตอนพฤศจิก ตุลายี่สิบแปดขึ้นไป
อืม
อ่า
วันที่หนึ่งขึ้นไปยี่สิบ
ปลายตุลา
การอย่าใจไปตุลาเนี่ยครับ
ปลายตุลาตั้งแต่ตอนที่ สนามบินดอนเมืองท่วม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยแล้ว ภาพเครื่องบินมัน
น้ำท่วม
น้ำท่วมแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่เสียหรือว่ารอซ่อมเนี่ยแต่ภาพมันออกไปใช่ไหมคุณสิริวัฒน์ใช่ไหม
ใช่ครับคือ
ภาพมันรุนแรงมาก
คือปัญหาเนี่ยข่าวต่างประเทศก็ตี ลงข่าวว่าอย่างนั้นครับคือว่า ช่วงก่อนช่วงนั้นที่กำลังปิด สนามบินดอนเมืองครับแต่ว่า
ครับ
อืม
ข่าวออกไปต่างต่างประเทศเขาบอกว่าปิดสนามบินสุวรรณภูมิ
อ๋อ
อ่า
นะครับก็นั่นคือทำให้นักท่องเที่ยวยิ่งตกใจใหญ่ละยิ่งไม่มากันใหญ่ตอนช่วงนี้ช่วงนั้นเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยครับ
ใช่ ใช่
อืม
เออ
แม้แต่ยังยังนักท่องเที่ยวยังหลงเหลืออยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ญาติมิตรญาติมิตรของเขาเนี่ยที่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 ยังโทรศัพท์มาตามเขากลับได้แล้วกลับยังไงเนี่ย
เออ
ทำให้ตกใจหมดนั่น
อืม
เขาเข้าใจผิด
คือเรียกว่าการใช่เรียกว่าการสื่อสารจาก
เป็นจุดเปลี่ยนเลย
ใช่
ระดับต่างประเทศเนี่ยมันไม่ดีพอนะครับ
อืม
บอกบอกว่าเนี่ยหลายหลายครั้งเนี่ยการถ้าหากเกิดวิกฤตอะไรแล้วแต่เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยควรจะรู้จักการจัดระบบข่าวข่าวที่ผลกระทบไหม
อืม
ข่าวที่กระทบกับเกี่ยวกับอาชีพอุตสาหกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
อืม
ถ้าหากเกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่ควรก็ระมัดระวังกันให้ให้ข่าวต่างประเทศเขาให้ข่าวกันให้ให้ข่าวช่วงนั้นเข้าต่างประเทศก็ถามผมบอกว่าเอ๊ะให้ข่าวของคนเป็นยังไงเนี่ยข่าวสเปซสปะเนี่ยก็
อืม
อืม
อะไรอะไรอะไรกันแน่นั่นคือ
อืม
อืม
ทำให้ ทุกคนกังวลทั้งคนคนไทยไม่ต้องพูดถึงแล้วช่วงนั้นเนี่ยลำบากมากนะฮะต่างชาติก็เป็นห่วงครับ
แล้วแล้วตอนนั้นแก้ข่าวทันไหมคะว่าไม่ไม่ใช่สนามบินหลักคือสุวรรณภูมินะคะ
ก็ช่วงนั้นก็พยายามผมก็รีบแจ้งเพื่อแก้ข่าวกันนะให้หน่วยงานภาครัฐช่วยกันฮะก็บอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยรีบแก้ข่าวไปเลยฮะข่าวที่ผมได้รับมาอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยฮะ
อืม
อืม
มันก็ช่วยกันแก้ข่าว
สื่อเนี่ยสื่อเนี่ยสื่อนี่แหละเวลานำเสนอภาพโดยเฉพาะภาพมุมสูงที่เห็นเครื่องบินเนี่ยโอ้โหเครื่องบินโอเคเครื่องบินรอซ่อมเนี่ยมันจมน้ำไม่ถึงกับจมน้ำหรอกแต่เห็นน้ำล้อมรอบเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทีหลังนี่คุณสิริวัฒน์บอกว่าทีหลังเราจะต้องมี มีตัวตัว this is airport
ดอนเมือง
ดอนเมือง
เออ
ปบปบปบทำเป็นตัวแดงเลยฟาบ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 
อืม
ไม่ใช่ปล่อยเป็นภาพอินเสิร์ตไปธรรมดาคนก็
เข้าใจผิด
คนฮ่องกงนึกว่าเฮ้ยตายละโอ้โหสนามนี่สนามบินไทยแลนด์เหรอเนี่ย
อ่าอ๋อ อืมอืมอืม
เขาก็เข้าใจไปเองว่าหมดแล้วสนามบินบ้านเรา
อืม
เรื่อง
ก็นึกว่าเขาอยากจะมาดูเครื่องบินจมน้ำ
ประเทศเรามีสองสนามบินนะครับประเทศผมมีสองสนามบิน
อืม
สุวรรณภูมิยังโอ้โหใช้ได้แต่
เรื่องเรื่อง
อ่า
มันสายไปแล้ว
ครับ
<laughs> เรื่องที่เขาเข้าใจผิดเนี่ยนอกจากเรื่องว่าเป็นดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิเรื่องการให้ข่าวที่ที่ที่คุณศิระบอกว่ามันดูสับสนเนี่ยมีเรื่องอื่นอีกไหมหรือว่านอกจากเรื่องเฉพาะสนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าดอนเมืองเนี่ยเรื่องอื่นที่มันสับสนเนี่ยมีอีกไหมครับ ที่เขาเข้าใจสับสน
ก็ ที่ที่เข้าใจเนี่ยที่สับสนก็หลักๆที่สำคัญที่สุดก็ก็ก็เรื่องเรื่องนี้แล้วก็สับสนที่น้ำท่วมขนาดไหน
เรื่องนี้แหละ อืม
นะครับก็ก็สับสนเขาไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้เออ เออ
อืม
ใช่
ทรมานเนี่ยเขานักท่องเที่ยวธุรกิจที่ทำทำทัวร์นักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็
ใช่
ค่ะ
เป็นห่วงว่าเอาอะไรกันแน่เขาจะเอาทัวร์เข้ามาก็ไม่ใช่
อืม
อืม
ทางที่เขายังเตือนอยู่เตือนอยู่เนี่ยประเทศที่เตือนเนี่ยเขายังให้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้
อืม
อืม
แต่ว่าที่ห้ามเลยมันก็จะไม่ไม่สามารถเข้ามาได้
ตอนนี้ยังมีไหมคุณสิริวัฒน์ตอนนี้ยังห้ามเนี่ยมี
ยัง ยังยังยังห้ามอยู่ครับ
อืม
ออสเตรเลียเนี่ย
ออสเตรเลียตอนนี้ดีขึ้นอย่างผมไม่ได้ไม่ได้ตรวจตรวจเช็คนะฮะ
เลยฮะ อืม
คือคือหลายๆประเทศเนี่ยเตือนอยู่เนี่ยเตือนอยู่คิดว่ายังเตือนอยู่นะครับแต่ว่าแต่แต่ว่าที่ลดระดับลงไปที่ว่าเลิกไปแล้วเนี่ยที่จีนเรารู้สึกอยากเลิกไปก็ดี
เลิกคำเตือนแล้ว
อ๋อ
เอ่อเรื่องคำเตือนแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
นะ ลูกค้าหลักของของไทยแลนด์ประเทศไทยเนี่ยมีที่ไหนบ้างฮะที่มากันสูงๆเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยก็ควรจะลูกค้า คนทั่วโลกทั้งหมดก็สำคัญฮะแต่
อ่า
อืม
จริงๆเอาหมดนะฮะการคือว่าการท่องเที่ยวเราทำทั่วโลกนะครับ
เอาหมด อ่า
อืม
คือสำคัญที่สุดว่าช่วงหลังสุดเนี่ยที่วอลุ่มเข้ามาสูงเนี่ยก็ต้องอยู่แถบแถบแถบใกล้ๆเอเชีย
เอเชีย
อ่า
นะเยอะกว่านะครับ
พวกผิวเหลืองใช่ไหม
ครับผิวเหลืองแล้วก็แล้วก็มีรัสเซียเข้ามาเยอะพอสมรัสเซีย
อ๋อรัสเซีย
อืม
เยอะมากนะครับก็มีอินเดียเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีตอนนี้ก็เข้ามาพอสมควรนะครับ
โอ้
อืม
เพราะฉะนั้นหลักๆเอเชียใกล้ชิดเนี่ยนักนักท่องเที่ยวสูง
โอ้
ค่ะ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นแถบเอเชียไหมฮะ
ใช่ใช่ประมาณนี้
และสามสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นทางยุโรป
ใช่ครับ
แต่ว่าทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีผลกระทบหมดหายไปหมดเลย
ครับคือกระทบผมคิด เอ เอเชียจะค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับอย่างญี่ปุ่นนี้จีนอย่างนี้ไต้หวันฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงจีนเนี่ยยังไม่เปิดเลยจะพยายามจะคุยกับเขาเนี่ยพยายามจะ
อืม
พยายามจะเออมี คิดว่า เมืองไทยเราเนี่ยน้ำลด ลดไปแล้วเนี่ยระดับ
อืม
มาเที่ยวได้แล้ว
ลงไปแล้วมาเที่ยวได้แล้วนะครับเขาก็มองคือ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 ไอ้งานการท่องเที่ยวมันละเอียดอ่อนเกี่ยวกับหลายอย่างนะฮะแต่พูดมากไปก็ไม่ได้
ใช่ อีก